วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เรื่อง สัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่บนโลก หากนักเรียนสำรวจรอบๆบริเวณบ้าน โรงเรียน หรือในชุมชน เราจะพบสัตว์ต่างๆมากมาย ที่มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ และอาจพบว่ามีสัตว์อาศัยอยู่ในน้ำ บนพื้นดิน ใต้ดิน หรือบนต้นไม้ สัตว์เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนที่เองได้ แต่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร สัตว์บนโลกมีอยู่หลายชนิด ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดอาจมีโครงสร้างภายนอกและภายในร่างกายแตกต่างกันไป เพื่อให้สามารถศึกษาลักษณะต่างๆของสัตว์ได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น นักวิทยาศาสตร์จึงจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่ม โดยใช้ลักษณะการมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ ซึ่งสามารถแบ่งสัตว์ออกเป็นสองประเภท ได้แก่ สัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังจำแนกออกเป็นห้าประเภท หนึ่ง กลุ่มปลา สอง กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สาม กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน สี่ กลุ่มนก ห้า กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง จำแนกออกเป็นแปดประเภท หนึ่ง ฟองน้ำ สอง สัตว์ที่มีลำตัวกลวงหรือลำตัวมีโพรง สาม หนอนตัวแบน สี่ หนอนตัวกลม ห้า สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง หก สัตว์ทะเลผิวขรุขระ เจ็ด หอยและหมึกทะเล แปด สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ สัตว์มีกระดูกสันหลัง คือสัตว์ที่มีลักษณะของกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆ อยู่ภายในร่างกาย ทำหน้าที่เป็นแกนกลางของลำตัว และทำให้ร่างกายคงรูปร่างอยู่ได้ นักวิทยาศาสตร์ได้จำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังออกเป็นห้าประเภท กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มปลา เป็นกลุ่มสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ มีทั้งอยู่ในน้ำจืดและน้ำเค็ม สัตว์กลุ่มปลาส่วนมากออกลูกเป็นไข่ แต่มีปลาบางชนิดที่ออกลูกเป็นตัว เช่นปลาเข็ม ปลาหางนกยูง ลักษณะสำคัญ มีรูปร่างเรียวยาว ลำตัวค่อนข้างแบน เพื่อให้มีลักษณะที่เหมาะกับการเคลื่อนที่ในน้ำ บางชนิดมีเกล็ด บางชนิดไม่มีเกล็ด อุณหภูมิภายในร่างกายเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของน้ำที่ปลาอาศัย ปลาจึงจัดเป็นสัตว์เลือดเย็น การเคลื่อนที่ใช้ครีบและกล้ามเนื้อลำตัวในการว่ายน้ำและทรงตัว ครีบของปลามีห้าชนิด คือครีบอก ครีบท้อง ครีบหลัง ครีบก้น และครีบหาง การหายใจ หายใจโดยใช้เหงือก ซึ่งเหงือกทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สในน้ำ ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มปลา ปลาน้ำจืด เช่น ปลาช่อน ปลานิล ปลากัด ปลาดุก ปลาน้ำเค็ม เช่น ปลาการ์ตูน ปลาทู ปลาฉลาม ม้าน้ำ เกร็ดวิทย์น่ารู้ ปลาหมอไทยเป็นปลาน้ำจืดที่สามารถพบได้ตามแหล่งน้ำทั่วไปของประเทศไทย ซึ่งปลาชนิดนี้มีดวงตาทรงกลม ลำตัวค่อนข้างแบน ผิวหนังปกคลุมด้วยเกล็ดแข็ง นอกจากนี้ ปลาหมอไทยสามารถทนต่อสภาพน้ำน้อย หรือขาดน้ำได้นานกว่าปลาทั่วไป โดยสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มได้ดี ขยายพันธุ์เร็ว และสามารถปีนป่ายขึ้นบกเพื่ออพยพไปหาแหล่งน้ำได้ สอง กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์กลุ่มนี้ออกไข่ในน้ำ เมื่อตัวอ่อนฟักออกจากไข่แล้ว จะอาศัยอยู่ในน้ำระยะเวลาหนึ่ง เมื่อเจริญเติบโตเป็นตัวโตเต็มวัย จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก มักอาศัยอยู่บริเวณที่ชื้นแฉะใกล้แหล่งน้ำ ลักษณะสำคัญ มีขาสองคู่ ขาหลังยาวกว่าขาหน้า เพื่อใช้ในการกระโดด ระหว่างนิ้วเท้ามีพังผืด ลำตัวไม่มีขน ไม่มีคอ ผิวหนังมีต่อมผลิตเมือก จึงทำให้ผิวหนังเปียกลื่นอยู่ตลอดเวลา ผิวหนังบางและไม่มีเกล็ด ตาโปนและกลม มีอวัยวะรับเสียงแต่ไม่มีรูหู มีจมูกอยู่ด้านบนปาก มีฟันซี่เล็กปากกว้าง ลิ้นมีสองแฉก มียางเหนียวที่ปลายลิ้นเพื่อจับแมลง อุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัย จัดเป็นสัตว์เลือดเย็น การเคลื่อนที่ บางชนิดขณะเป็นตัวอ่อน เรียกว่าลูกอ๊อด จะอาศัยอยู่ในน้ำ เคลื่อนที่โดยใช้หางโบกไปมา เมื่อโตเต็มวัยเคลื่อนที่โดยใช้ขา การหายใจ ตัวอ่อนหายใจโดยใช้เหงือกในน้ำ ส่วนตัวเต็มวัยหายใจโดยใช้ปอด และผิวหนังที่เปียกชื้นบนบก ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบก กบ เขียด อึ่งอ่าง ปาด จงโคร่ง ซาลามันเดอร์ กลุ่มที่สาม กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน โดยทั่วไปจะมีระยางเป็นคู่ และมักจะมีนิ้วเท้าทั้งหมดห้านิ้วเสมอ ยกเว้นงู เพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว สัตว์กลุ่มนี้ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก แต่มีบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ลักษณะสำคัญ มีผิวหนังหนา มีเกล็ดแข็ง และแห้งปกคลุมทั่วตัว หรือมีกระดองแข็งห่อหุ้มลำตัว ออกลูกเป็นไข่ อุณหภูมิในร่างกาย เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัย จัดเป็นสัตว์เลือดเย็น การเคลื่อนที่ อาศัยอวัยวะที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์ เช่น งู ใช้กล้ามเนื้อลำตัวเคลื่อนที่ ส่วนเต่า ตุ๊กแก จระเข้ กิ้งก่า และจิ้งจก มีสี่ขา จึงใช้ขาเคลื่อนที่ การหายใจ หายใจโดยใช้ปอด ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก เช่น กิ้งก่า จิ้งเหลน จิ้งจก ตุ๊กแก เต่าบก งู จระเข้ ตัวอย่างสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่น เต่าทะเล งูทะเล สี่ กลุ่มนก เป็นกลุ่มสัตว์ที่เปลี่ยนขาคู่หน้าเป็นปีก สัตว์กลุ่มนี้ออกลูกเป็นไข่ มีทั้งบินได้และบินไม่ได้ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก ลักษณะสำคัญ มีสองขา มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า และมีปีกหนึ่งคู่ รูปร่างเพรียว ร่างกายปกคลุมด้วยขนเป็นแผงและเป็นปุย ปากเป็นจะงอยแหลม ไม่มีฟัน กระดูกทั่วร่างกายเป็นโพรง กลวง และเบา มีถุงลมติดกับปอด เพื่อช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ดีในขณะที่บิน อุณหภูมิในร่างกายคงที่ไม่เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัย จัดเป็นสัตว์เลือดอุ่น การเคลื่อนที่ เคลื่อนที่โดยการเดิน กระโดด วิ่ง หรือบิน และบางชนิดสามารถว่ายน้ำได้ เช่นเป็ด ห่าน หงส์ นกเป็ดน้ำ นกเพนกวิน การหายใจ หายใจโดยใช้ปอด ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนก นกแก้ว เป็ด ไก่ ห่าน หงส์ นกกระจอกเทศ เหยี่ยว นกฮูก ห้า กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สัตว์กลุ่มนี้ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก มีบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ เช่น วาฬ พยูน โลมา สัตว์กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัว ยกเว้นตัวกินมดหนาม และตุ่นปากเป็ดที่ออกลูกเป็นไข่ ลักษณะสำคัญ ตัวเมียมีต่อมน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงตัวอ่อน มีขนเป็นเส้น ปกคลุมตามร่างกาย มีใบหูและรูหู บางชนิดมีขา บางชนิดเปลี่ยนขาเป็นครีบหรือปีก อุณหภูมิในร่างกายคงที่ ไม่เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัย จัดเป็นสัตว์เลือดอุ่น การเคลื่อนที่ เคลื่อนที่โดยการเดิน วิ่ง หรือกระโดด บางชนิดว่ายน้ำได้ เช่นโลมา บางชนิดบินได้ เช่น ค้างคาว การหายใจ หายใจโดยใช้ปอด ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ลิง แมว วัว ควาย ค้างคาว ตุ่นปากเป็ด วาฬ โลมา พยูน เกร็ดวิทย์น่ารู้ สัตว์เลือดเย็น คือสัตว์ที่มีอุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัย ได้แก่กลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลือดอุ่น คือสัตว์ที่มีอุณหภูมิในร่างกายคงที่ ไม่เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัย ได้แก่ กลุ่มนก และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ความหลากหลายของสัตว์ในหัวข้อสัตว์มีกระดูกสันหลังแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่สี่ หน้า ห้าสิบเอ็ด ข้อ สาม สืบค้นข้อมูลของสัตว์มีกระดูกสันหลังแต่ละประเภท แล้วบันทึกลงในตาราง กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่หนึ่ง หน้า ห้าสิบห้า ข้อ สี่ พิจารณาข้อมูลที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม กิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดประจำเรื่องที่หนึ่ง หน้า ห้าสิบห้า ข้อ ห้า ยกตัวอย่างชื่อสัตว์มีกระดูกสันหลังให้ตรงกับลักษณะที่กำหนด พร้อมบอกประเภทของสัตว์ ขอให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และทำงานที่ได้รับมอบหมายส่งครูตามกำหนดนะคะ